โอเคครับ ก็วันนี้อยู่กับผมนะฮะ กับช่อง Sakura นะฮะ ก็ เออไม่กันเหมือนเดิมนะฮะ Minecraft แต่ โอ้ซื้อมาครับ อี พี หนึ่งฮะ มันหายครับ เพราะว่าผมลง mod นะฮะ แต่มันหายครับ อืม แต่ตอนนั้นผมเจอหมู่บ้านด้วย ผมว่าจะพาทุกคนไปดูแต่ อืม หายครับ เราก็มาเริ่มกันใหม่นะฮะ ผมว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะฮะ เออ เราจะสร้างชื่อเซิร์ฟว่าอะไร ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรดีนะฮะ เออ อะไรดีวะ มั่วนะฮะ หนึ่งเก้าเก้าอะไร โอ้ ไปเลยครับ เพราะว่า mod นี้ผมว่ามันสวย แต่ด้านนี้มันมันถึงจะไม่สวย แบบมันมันเป็นอะไรไม่รู้ เดี๋ยวด้านในเกมน่าจะสวย สำหรับผมนะ ถ้ามันไม่สวยสำหรับใครก็ ขออภัยใน หน้าที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ผมลง mod อันเดียวผมไม่ได้ลงอันเยอะ ไม่มาแล้วเนาะ อู้ซื้อหายครับทุกคน โอ้ว้าวทุกคน เราอยู่กันที่ไหน มีฐานให้เราด้วยวะเย้เท่โคตรเท่ ดูครับมอดนี้ มันก็เทพไปอีกหนึ่งระดับนะฮะ ดูครับ ดูก้อนเมฆโอ้ว้าว การเล่นไหมครับครั้งแรกก็คือการ ตัดไม้กันเช่นเคยนะฮะ เริ่มจากต้นนี้ โอ้โห ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะ มาแล้วฮะ ดูครับผมปรับแสง มือถือผมขึ้นสวยแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะสวยไหม แต่สูงสุดแล้วตอนนี้ ดูครับใบไม้มันมีการ ขยับเขยื้อนนะฮะ ว้าว มัน มันก็สวยอีกแบบนึงนะ ผมไม่ดูชัดๆนะฮะ ดู ดูครับมันมีการขยับเขยื้อนด้วยนะ ว่าเป็นอะไร เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องไปแบบทำอะไรนะ อันนี้ อันนี้มา ว่ามันจะ error เลยนะฮะ ดูดิครับ ดู ทุกคน ดู ดูตรงเมนูนี้ฮะ ดูผมกดกลับมาปั๊บ ขึ้นเมนูเต็มเลย ว้าว เสียง เสียงเกมน่าจะดังไปมั้ง น่าจะนี้มั้ง ผมไม่รู้นะฮะ เพราะว่าผมอัด เอ่อ แอปใหม่ที่อัดหน้าจอ เพราะว่า คลิปแรกนี่ภาพมัวนะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะฮะ ภาพไม่ชัดเจนดูเลยครับ มันมีเงาด้วย มีเงาไม่ได้ยังไงครับ มันมืด มันมืดแต่มันสวยแค่นั้นเองครับ อู้ว้าว เราจะตั้งหลักปักฐานกันตรงไหนดี ดูดิครับ มันโคตรสวยเลย ท็อตฐานเนี่ยครับ สำคัญนะฮะ ในช่วงแรก และเสียงซอมบี้อยู่ไหนวะ งงเหมือนกันนะ บางที ก็ใครที่ชอบนะฮะ อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กดติดตาม กดแชร์ กด กระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม นะฮะ ถ้าผมมีงบมีเงินนะ ผมบางที ถ้าใครทันไม่ได้ผมก็จะแจก บัตรกรีนหน้าอะไรพวกนี้ มั้งนะ ไม่แน่ใจ ดูครับ ดู ผมจะโดดน้ำไปดู โอ้ ว้าว เอ่อ ทำไมนะ ตรงนั้นน้ำมันเออเลยวะ โอเคครับ เราคราฟ pickaxe มา แล้วก็ เอาท็อตมาด้วยฮะ แล้วก็ดาบหนึ่ง เฮ้ย แป๊บหนึ่งสิ เออ เราต้องเอาขวานมาด้วย ตัดไม้ดิ เออ จัดอุปกรณ์แป๊บ เอาดาบมาไว้ตรงนี้ แอกตรงนี้ ขวานตรงนี้ นี่ เราขุดเอาแค่นี้ไปก่อน เพราะว่าเราต้องไปหาที่อยู่ที่อื่น โอ้โห นั่นคือปะไอ้นั่น เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้โห ดูดิครับ ต้นไม้มันโคตรสวย แต่มันจะมืดนิดนึง มาแล้วครับ ตัดไม้ชิวๆนะฮะ ตอนนี้ขาดอะไรอ่ะ ขาดอาหาร จมู ขอหน่อยนะ เฮ้ย แกะครับทุกคน แกะ เอ้ย มาดิ มาดิ นี่ฟันนี่ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องไมค์คราฟอะไรหรอกนะครับ ถ้าผมเล่นผิดพลาดอะไรก็อย่ามา ด่าผมนะ ต้องขอโทษด้วย ขออาหารหน่อยนะช่วงแรก แต่ช่วงหลังผมจะไม่ฆ่าหรอก มั้ง มาดิ เดี๋ยวครับ ทำเลตรงไหนวะ โอ้ ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะ อะไรวะ ไม่มีพื้นที่ที่จะอยู่เลย อยู่ขุดใต้ภูเขาเหมือนเดิมไหม เออ ก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะทำแบบเหมือนเดิมเป๊ะเฮ้ยนะผมว่า อืม ขึ้นไปบนภูเขาดูก่อน เพราะว่าผมสำหรับผมนะ ตั้งแต่ผมเล่นมาตอนนั้น ผม ผมเห็นแบบใน YouTube ก็ได้ ผมดู YouTube มาจากพวก Minecraft เนี่ยครับ ผมเห็นแบบบนภูเขาแบบนี่ครับ มันมีแกะเยอะ ผมไม่รู้ว่ามันจริงไหม เฮ้ย แกะนี่ไงแกะ เฮ้ย นายเป็นไง เฮ้ย นายมองหน้าทำไม เอ้ย เอ้า เฮ้ย นายตีเราทำไมนะขอโทษ เออ มันคืออะไรครับทุกคน อูฐ ไม่ใช่ดิ อูฐมันมาอยู่ตรงนี้ อูฐมันอยู่ทะเลทราย เขาเรียกอะไรครับทุกคน ให้มันหิมะนี่นะ ว้าว สุดยอดไปเลย ทำไมพื้นที่แถวนี้มันเป็นอะไรวะ เหมือนภูเขาเลย โอ้โห ภู มันก็ภูเขาแหละ เหมือนอะไร อืม ลงไปที่เดิมแหละ มา ผมว่า เออ ผมรู้แล้ว ขั้นตอนแรก ผมยังไม่มีบ้านดีกว่า ผมจะลงเหมืองนะฮะ กดถ่านมาสักเล็กน้อย เฮ้ยมันคือแซลมอน ไปน้ำไปน้ำ ไปครับ เฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้อะไรวะ ไม่นะ มันน่ากลัว โอ้ ไม่ ขอโทษเพี้ยน ผมไม่ได้ตั้งใจ นี่ไงครับ ถ้ำ ถ้ำตรงไหนวะ โอ้โห โคตร error เลยวะ ดูดิครับเสียง เสียง โอ้ แสงท็อตมันโคตรสวยงามเหมือน วัวทำอะไร เรามาที่ไหนแล้ว ผมไม่รู้ ผมอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย เออ ตรงนี้ก็สวยดีนะ เดี๋ยวเราละสา เราเจออ้อยด้วยอ่ะ อืม เฮ้ย อือหือ โดดผิดชีวิตเปลี่ยน แซลมอน แซลมอนในมานี่ แซลมอน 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 หนึ่งตัวก็พอมั้ง ขี้เกียจไล่จับ กับมัน อืม เดี๋ยวผมดูน้ำก่อนนะว่ามันน้ำมีการดูดีครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆน้ำมันจะไหลนะ เหมือนน้ำมันไหลอะครับทุกคน หรือว่าผมไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรในช่วงแรกอันนี้ หรือว่าเราไปหาหมู่บ้านอยู่ เฮ้ย แถวนี้ก็ดีนะ โล่งดี เป็นพื้นที่ที่โล่งมากเลย ว้าว เฮ้ย ตรงนี้ก็ได้นะ สร้างบ้านแบบบ้านกากๆนะ นี่ก็มีทำเลน้ำอยู่ด้วยนี่ โอ้ ว้าว อุ้ยสวยนะแถวนี้ นี่ สร้างบ้านเล็กๆแถวนี้ไว้ก่อนก็ได้ ผมว่าก็ได้นะ ที่ผมจะใช้ ใช้สูตรนะฮะ สูตรของพี่แท็กเกอร์นะฮะ เอาดินมาสร้างบ้านก่อนนะฮะ มาแล้ว ขุดไปกันต่อเลย เราจะมาถางดินนะฮะ อะไรคือถางนั่นเหรอ ถางก็คือ เอ่อ อะไรล่ะ เอ่อ ถางเหรอครับ ถางเขาเรียกว่า ไม่รู้ดิ แปลบอสถือเลย แปลบอสถือเลย ดินเราคงไม่ใช้เยอะหรอกมั้ง หกสิบสี่ ประมาณหนึ่งชุดก็ได้มั้ง บ้านเด็กๆ อืม เพื่ออยู่พอกินไปก่อนนะฮะ เท่านี้น่าจะพอมั้ง ไม่เราขยับมาอีก โอเค ปับ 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 นี่ นี่คือบ้านเล็กๆนะฮะ เล็กตรงไหนวะ เฮ้ย ไม่ดี มันต้องอันนี้ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ทำผิด ทำผิด มันไม่ยาวขนาดนี้ดิ โอ้ย แจ้งเตือนอะไรวะ ยาวมาประมาณนี้ได้ไหม เอ้า วางอะไรวะ นี่ เฮ้ย ใจมืดแล้วทุกคน ดูครับพระอาทิตย์ โอ้โคตรสวยเลย แต่มันไม่ปลอดภัยนะตอนนี้ โอ้ สว่างขึ้นมาเยอะ ดูดิครับ อือ แสงเงาโคตรเท่ นี่ ถึงเราจะเป็นบ้านดิน แต่เราก็จะทำให้มันสวยก็คือ เราต้องใส่กระจกเลยนะครับ เพื่อความหล่อและความเท่ เกี่ยวอะไรกับหล่อ อืม ติดท่อในบ้านแป๊บนึง ไม่ติดตรงนี้ดี โอเค เฮ้ย นี่ ปลอดภัยไหมล่ะแถวนี้เนี่ย โอ้โห บักอีกแล้วโอ้ วางหินลงไปครับ เก็บของแบบที่เราไม่ได้ใช้เอ้าดินใช้ดิ มีเท่าหนึ่งอันไปปักตรงไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยนายเรายังไม่หยิบดาบเลยนะนาย นายซอมบี้ drop แครอทก็ได้มันก็ได้ drop แครอทก็ได้แครอทก็ได้อือหือ โอ้ ดูครับพระจันทร์ โคตรสวยแต่ตอนนี้มันจะปลอดภัยไหมนะ กินเนื้อดิบไปก่อนแล้วกัน เฮ้ยสวัสดีนาย นายคงไม่เห็นเราใช่ไหม เฮ้ย ก็มาดิครับก็มาดิครับอย่านะ ล้อลิงนาล้อลิงนะล้อลิงนา อ๋อนี่ไงประตู แล้วก็จะวางประตูแบบปั๊บปั๊บ เก็บของไว้ เอ้าเก็บไว้สิโอ้ ครับแผ่นเหยียบมาด้วยเพราะความโอ้ย มันจะเช้าตอนไหน โอ้ประตูเนาะ เฮ้ย ไม่อยากไฟกับ skeleton นะ กลัวกลัว ก็บางนี้อยากเจออะไรที่ มันไม่ดี มาดิแมงมุมอยากเจอแมงมุมเหมือนกันนะ อ้าว skeleton มันมันเลือกเราแล้วเราต้องไป fight กับมัน เต็บจูกระโดดฟัน โดดนี่นี่ไม่ต้องโดดเลย เฮ้ย creeper creeper จะมาหรือเปล่า เฮ้ย สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ลูกซอมบี้โอ้ my god นายอย่ามานะ เว้ย เฮ้ยเฮ้ยนายอย่ามาสิ มาดิ นายก็มาสิเข้ามาสิ ว้ายเข้ามาก็ไม่ได้โง่ชิบหาย เฮ้ย นายเป็นไรนะ เออมันงอนหรือเปล่าเฮ้ยซอมบี้งอน ผมรักซอมบี้งอนครับทุกคน งอนผมเหรอ มันงอนผมแล้วเอี้ยอ่ะ ว่าจะไปดูหน้าตามอยู่ ขอโทษด้วยละกัน โอ้โห ขออนุญาตไปไหนก่อนนะครับ โอเคครับเฮ้ยตกใจเหมือนนาทำไมเอ้ยเออเฮ้ย เฮ้ยอย่านะทำไมมันเยอะจังอ่ะ อันนี้อาหารมากินก่อนละกันนะ โอ้โหอย่าเพิ่งมาบุกตัวนี้ได้ไหม ยังไม่พร้อมเลย เฮ้ยเรามีอ้อยใช่ไหม นี่คืออ้อย ปลูกก็ได้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมดเลย มันจมน้ำทำไมตรงนั้นน่ะ skeleton โอ้ย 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 skeleton นั่นเหรอ ก็มาดิครับ เฮ้ย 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 มันมาอีกแล้ว โอ้ no โอ้โอ้ย โอ้ no โอ้ no เขามีเกิดใต้น้ำอีกแล้วครับทุกคน มันมืดใช่ไหม มันมืดใช่ไหมมัน มันมืดใช่ไหม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราตกแต่งหลังคาบ้านกันดีกว่านะอ่ะ ตอนไหนจะเช้าครับ ผมรอตอนเช้าอยู่ ภาพมืดก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ๊ย โอ๊ยตกใจหมดเลย โอ้แมงมุมแมงมุมไม่แมงมุมบ้าเฮ้ยจะตาย โอ้กระต่าย โอ้จะมาทำไมล่ะเยอะจังเลยนะ เยอะจังเลย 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 โอ้โห โอ้เช้าสักที บอกให้เช้าต้องเช้าไง โอ้อย่าเพิ่งมา ให้พักก่อนสิ มาเปิดประตูรอรับเลย อือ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 นี่ตีรัวๆตีรัวๆมาดิ ผมจะไปเก็บดินที่ผมขุดไว้ ไม่นะ ไม่มีละ ขอขุดตรงนี้หน่อยแล้วกัน ทีนี้จะพอมั้งหลังคา อือ เราไม่เน้นสวย เน้นอยู่นะ ทุกคนครับ เมื่อกี้ผมเออแดกๆครับผมโดนซอมบี้ตัวนี้ตีตายครับ โอ้ โอ้ มันจะต่อยกูทำไม โอ้ เอ้า อยู่เฉยก็มีไก่สามตัวอะไรวะ มันตกลงมาแล้วครับ ลงมาไฟกันปะล่ะ มาดิ มามามัดมัดจะหมัดจะมวยก็มาดิ จะหมัดจะมวยก็มาดิ แยกตบเลยพี่แยกตบเลยมาดิ โอ้โห ยังในชุดเกาะแล้ววะ เมื่อกี้ผมจะทำ ผมจะปิดคลิปแล้วเมื่อกี้ โอ้ มาฮะเรามาปิดคลิปใหม่นะ โอเคนะ ก็ใครจะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีราคา มีรู้ด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และกดแชร์ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการ เพื่อให้ผมมีกำลังใจนะฮะ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ